สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอง Studio กันอีกครั้งนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องโบอา สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเรื่องราวของคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่โดนหมูป่าขนาดยักษ์ออกมาอาละวาดและไล่กินผู้คนไปทั่วหมู่บ้านเลยครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาหักรถหลบกระต่าย จนรถเกือบพลิกคว่ำแต่แล้วฝูงหมาป่าก็วิ่งตื่นออกมา เหมือนพวกมันจะวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็โดนบางสิ่งพุ่งเข้าเล่นงานทันทีครับ แล้วตัวหนังก็ตัดมาที่ชายแก่สองคน ที่กำลังยืนคุยเกี่ยวกับหมู่บ้าน เพราะช่วงนี้เกิดเหตุประหลาดขึ้น คอกสัตว์ถูกตัวอะไรบางอย่างทำลาย และสัตว์ของชาวบ้านก็ถูกมันจับกินไปจนหมดเลย ตัวหนังตัดมาที่บรูซ เขาขับรถพาครอบครัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเขามีภรรยาชื่อเดบบี้นะครับ ส่วนลูกชายและลูกสาวชื่อว่าบาสกับเอลล่า พร้อมกับโรเบิร์ตที่เป็นหนุ่มของเอลล่าด้วย จากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนได้ไปถึงฟาร์มของเบอร์นี่ ซึ่งเขาเป็นพี่ชายของเดบบี้ภรรยาของบรูซนะครับ พวกเขาก็ทักทายกันกอดกัน เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว พอตกกลางคืน ตัวหนังก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่ง เขากำลังออกตามหาหมาของเขาที่หายตัวไป จนได้พบว่าหมาของเขานั้นกำลังโดนตัวประหลาดกัดกินอยู่ เขาก็ตะโกนบอกให้ปล่อยหมาของเขาซะ แต่แล้วเจ้าตัวประหลาดนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาใส่ตัวเขา ก่อนที่จะเขมือบเป็นอาหารของมันไปครับ ในเช้าวันต่อมาลุงที่ชื่อว่าเคนที่กำลังเตรียมตัวออกไปล่าหมูป่ากับบลู เพราะว่าเขาได้ยินเสียงดังมาจากที่ไหนสักแห่งในป่า ทางด้านของบลูเขาได้เข้าไปเอาเสบียงที่ร้านของซาชา และเธอคนนี้ก็รู้ดีนะครับ ว่าเคนกับบลูนั้นจะออกไปล่าหมูป่ากันอีกแล้ว เธอก็ได้เตือนทั้งคู่ว่าให้ระวังตัวกันด้วย ตัดมาในตอนกลางคืน ลุงเคนและบลูก็ออกมาตั้งแคมป์กันในป่า เพื่อที่จะออกไปล่าหมูป่านะครับ แต่แล้วพวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนตั้งแคมป์อยู่ไม่ไกลจากพวกเขา ลุงเคนก็สงสัยว่าใครกันที่มาตั้งแคมป์ในกลางดึกแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่มาตั้งแคมป์ก็คือคู่รักหนุ่มสาวสองคน ที่ได้ออกมาตั้งแคมป์เพื่อที่จะจัดหนักกันในป่านั่นเองนะครับ แต่แล้วสัตว์ประหลาดก็ได้บุกมา และจัดการฉีกร่างจนได้ตายไปทั้งคู่เลยครับ ลุงเคนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมา เขาก็ลองส่องกล้องไปดู แล้วก็ต้องถึงกับช็อกเมื่อได้เห็นหมูป่าขนาดยักษ์อยู่ตรงแคมป์ของวัยรุ่น ลุงจึงได้สาดกระสุนไปหลายนัด แต่มันก็ไหวตัวทันและได้หนีไปทางอื่นครับ ทั้งคู่ก็เลยลองเดินไปที่แคมป์นั้น จนได้เจอกับซากศพของวัยรุ่น ที่โดนหมูป่ายักษ์ขย้ำไปก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้กระสุนของทั้งคู่ก็ได้หมดลงแล้วด้วย ลุงเคนก็เลยบอกให้บลูไปเอากระสุนที่รถ และหาไม้ขนาดใหญ่มาป้องกันตัวเองไว้ด้วย จากนั้นบลูก็ได้วิ่งกลับไปที่รถเพื่อไปเอากระสุนมาเพิ่ม แต่ในระหว่างทางเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของหมูป่าทำให้เขากลัวเป็นอย่างมาก แต่เขาก็พยายามตั้งสติและวิ่งไปต่อ ทันใดนั้นเองเจ้าหมูป่าก็ได้โผล่มาดักหน้าเขา มันพุ่งเข้าเล่นงานบลูอย่างไวเลยนะครับ และก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้บลูเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตัดมาที่ทางด้านลุงเคน เขาได้ค้นเข้าของในเต็นท์จนได้เจอกับบัตรประชาชนของคนที่ชื่อว่าแมทธิว แต่ว่าศพที่นอนตายอยู่มันไม่ใช่แมทธิวนะครับ เพราะเนื่องจากว่าคนที่ชื่อแมทธิวเขาได้พาสาวสวยที่ชื่อว่าเชอรี่เข้ามาในป่า เพื่อหวังจะจัดหนักกับเธอ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเขานั้นได้ตายไปจนหมดแล้ว แล้วสักพักแมทธิวก็ได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากพุ่มไม้ เขาก็ลองขยับเข้าไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้นเจ้าหมูป่าก็ได้พุ่งออกมา และเข้าเล่นงานพวกเขาจนได้ตายไปทั้งคู่เลยครับ ทางด้านของลุงเคน เขาก็ออกมาตามหาพวกวัยรุ่นที่เหลือ จนได้เจอกับร่างของแมทธิวกับเชอรี่ ซึ่งยังไม่ตายนะครับ ลุงเคนก็เลยบอกให้เธอเนี่ยทำใจดีๆเอาไว้ เดี๋ยวเขาจะช่วยชีวิตเธอเอง จากนั้นเขาก็ตะโกนเรียกเจ้าหมูป่า เพื่อวิ่งล่อมันไปทางอื่น แล้วพอไปได้ไกลมากแล้ว ลุงเคนก็วิ่งกลับมาหาเชอรี่ แต่ด้วยความที่เธอทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็ได้ตายลงไปครับ ทันใดนั้นเจ้าหมูป่าตัวเดิมก็ได้วิ่งกลับมา และเข้าเล่นงานลุงเคน จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้ตายไปในที่สุดครับ ในเช้าวันต่อมาทางด้านครอบครัวของบรูซ วันนี้พวกเขามี plan จะออกไปว่ายน้ำเล่นกันที่ฟาร์มแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลมากนัก แต่เบอร์นี่เขาขอตัวไปซื้อเบียร์และเสบียงก่อน จากนั้นเขาก็ได้ไปที่ร้านของซาชา เธอก็จัดการหาเสบียงตามที่เบอร์นี่บอก จากนั้นซาชาก็ฝากตามหาพ่อของเธอด้วย ก็คือลุงเคนนั่นแหละครับ ซาชาบอกว่าพ่อของเธอนั้นได้ออกไปกับบลูตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย เบอร์นี่ก็รับปากจะช่วยตามหานะครับ ในเวลาต่อมาเบอร์นี่และครอบครัวก็ได้ไปปิกนิก และเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เบอร์นี่นั้นขอตัวออกไปตามหาพ่อของซาชา เพราะเธอนั้นดูจะเป็นห่วงพ่อของเธอเป็นอย่างมาก เบอร์นี่บอกพวกเขาว่าเขาเนี่ยจะกลับมาภายในครึ่งชั่วโมง จากนั้นเขาก็ได้ขับรถออกไปตามหาลุงเคน แต่แล้วพอขับไปเรื่อยๆ ไอ้เจ้าหมูป่ามันก็ได้พุ่งเข้ามาขวิดรถของเขา จนรถได้พลิกคว่ำไป และเสียงรถที่ดังขึ้นก็ทำให้บรูซที่ได้ยินแล้วเป็นห่วงขึ้นมาจึงได้ชวนโรเบิร์ตออกไปตามหาเบอร์นี่ด้วยนะครับตัดมาที่ทางด้านซาชาเธอพยายามโทรติดต่อหาพ่อกับบลูแต่ก็ไม่มีสัญญาณติดต่อกลับมาเลยจนเธอนั้นเริ่มที่จะอดห่วงไม่ได้แล้วอีกทั้งมีลุงขี้เมาคนหนึ่งได้พูดถึงรั้วของฟาร์มที่ถูกทำลายและเหล่าสัตว์ที่ถูกฆ่าตายไปรวมถึงคนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยและเขาก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเป็นฝีมือของหมูป่าก็เป็นได้มันจึงทำให้ซาชายิ่งเป็นห่วงขึ้นมากกว่าเดิมอีกเธอก็เลยตัดสินใจจะออกไปตามหาพ่อของเธอด้วยตัวเองครับตัดมาที่ทางด้านบรูซและโรเบิร์ตพวกเขาเดินมาเจอกับหมูป่าโดยบังเอิญและมันก็ส่งเสียงคำรามขึ้นมาทำให้โรเบิร์ตกลัวและผลักบรูซเข้าไปหามันก่อนที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวส่วนบรูซก็โดนหมูป่ากัดหัวจนขาดและตายไปเบอร์นี่วิ่งผ่านมาเจอพอดีจึงได้ลั่นไกไปที่หมูป่าตัวนั้นจนมันได้วิ่งหนีไปทางอื่นครับส่วนโรเบิร์ตไอชั่วที่หนีมาคนเดียวพอมันเห็นสามแม่ลูกที่เดินอยู่ไกลๆก็ตะโกนบอกให้ทุกคนรีบหนีไปทันใดนั้นไอโรเบิร์ตชั่วมันก็โดนหมูป่าฆ่าไปแดกในที่สุดครับก็สมน้ำหน้าแล้วนะจากนั้นเบอร์นี่ก็ได้วิ่งกลับมาทันและได้พาทุกคนวิ่งหนีข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของลำธารพวกเขาก็หนีมันไปเรื่อยๆจนพอตกกลางคืนไอ้เจ้าหมูป่าก็ยังคงตามล่าพวกเขาอยู่นะครับแล้วบาสที่เป็นลูกชายก็โดนมันลากไปแดกต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยครับเบอร์นี่ก็รีบพาทุกคนที่เหลือวิ่งหนีกันต่อและได้ไปหลบซ่อนที่กระท่อมแห่งหนึ่งแต่พวกเขาก็พักกันได้ไม่นานพอตกดึกหมูป่ามันก็ได้บุกมาอีกแล้วเบอร์นี่ก็เข้าต่อสู้กับมันใช้มีดแทงไปที่มันหลายทีแต่มันก็ไม่รู้สึกสะเทือนอะไรเลยนะครับเบอร์นี่จึงบอกให้สองแม่ลูกรีบหนีไปส่วนเขานั้นจะถ่วงเวลาไว้เองจากนั้นเขาก็เข้าต่อสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งสู้อย่างสุดกำลังแต่ว่ายังไงเขาก็สู้มันไม่ไหวนะครับจนเขาได้พลาดท่าแล้วก็โดนมันเล่นงานเข้าให้หลังจากนั้นมันก็ได้บุกไปหาสองแม่ลูกทันทีสองแม่ลูกก็ช่วยกันใช้ไฟสู้กับมันแต่มันก็ไม่กลัวนะครับแล้วมันก็กำลังจะเข้ามาเขมือบทั้งคู่แล้วทันใดนั้นเองซาชาก็ขับรถมาและพุ่งเข้าใส่มันจนได้กระเด็นไปทางอื่นจากนั้นซาชาก็หยิบปืนให้เดบบี้และด้วยความที่เธอแค้นมันมากเธอก็ลั่นไกยิงใส่มันจนมันได้นอนแน่นิ่งไปครับแล้วจากนั้นสามสาวก็ยังได้เห็นเบอร์นี่กับลูกชายของบาสที่เดินออกมาทั้งคู่ยังไม่ตายนะครับและพวกเขาทั้งหมดก็ได้ขึ้นรถและขับออกไปจากป่านี้ทันทีส่วนไอ้เจ้าหมูป่าที่โดนยิงมันก็ยังไม่ตายนะครับมันได้ส่งเสียงคำรามขึ้นมาแล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ